เอาละครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมเคอยู่เช่นเดิม วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมชูวัดโบราณ Survival RPG 2 นะครับ ซึ่งมีคนถามมาด้วยว่า มีคนบอกผมเลยให้สร้างบ้านใหม่เว้ย เพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันเท่เกินแต่มาค่า EP 3 ก็หรือ EP 3 หรือ EP 4 วะ เออจำไม่ได้อะก็รอไปก่อนนะ เล่นเกมนี้ไปก่อน นี่โหลดไม่นานแล้วยังไม่ได้โหลด ยังไม่ได้อัพ ไม่ ยังไม่ได้อัดคลิป ยังไม่ได้อัด โอเค เข้าเกม ผู้ชาย ก่อนหน้านี้ไม่นานคุณตัดสินใจออกไปตามหาคุณสมบัติที่สาบสูญโชคดีที่เรือของคุณไปเทียบฝั่งบนเกาะร้าง โชคไม่ดีสิ คุณเอาตัวรอดให้ต่อสู้กับ monster แต่แล้วคุณค้นพบขุมสมบัติ ใช่ คุณกลับมาและในฐานะฮีโร่จึงตัดสินใจพักผ่อนหย่อนใจจนกระทั่ง คุณได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับวัตถุโบราณอันทรงพลัง และก็ตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะออกผจญภัย ตอนที่ 1ฮีโร่อะไรมีคน spoil ให้ผมฟังด้วยว่ามันอะไรนะ ว่ามันจะยากกว่าตอนที่แล้วอรุณสวัสดิ์ไม่ได้เจอกันนาน เป็นไงบ้าง ดูเหมือนนายจะพักผ่อนเพียงพอหลังจากการผจญภัยที่เต็มไปด้วยอันตรายครั้งก่อนแล้วนะ ก่อนที่คุณจะไปตามหาวัดโบราณลึกลับฉันรู้จักกับคนที่คุณต้องการช่วยเหลือพวกเขาก่อนที่จะได้ไหมกูอ่านเชี่ยอะไรกูเนี่ยเอาละฮะเหมือนกับว่าอ๋อจำไปแล้ว Survival RPG ของสมบัติที่สาบสูญครับโหมด hardcore ผมไม่เล่นนะ รู้สึกไม่ค่อยอยากอะโอเคฮะ มันบอกให้ผมเดินมาตรงนี้ใช่ไหมใช่แล้วผมต้องเดินมาตรงนี้จริงด้วยใครวะเนี่ยสวัสดี เห็นแมวของฉันที่ไหนบ้างไหมไม่เห็น เขาวิ่งออกไปแล้วก็ตามหาเขาไม่เจออีกเลย ช่วยพาเขากลับมาหาฉันทีได้ไหม เขาน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในหมู่บ้าน จัดไปอะไรวะเนี่ย คนรักแมวเอาเดี๋ยวนะ เราต้องดูก่อนคำใบ้แรกตามหาแมวของคุณผู้หญิง แล้วแมวมึงอยู่ไสวะ แมว เอ้ยแมวมึงอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวกูเก็บดูก่อน เบอร์รี่เอาไว้ฮิวของจำเป็นนะเนี่ยเว้ยนี่มันเรืออีกใครเฮ้ช่วยหาปลาให้ฉันทีได้ไหมฉันต้องการปลาแต่ฉันทำเบ็ดตกปลาของฉันหาย ถ้าคุณสามารถคราฟเบ็ดตกปลาคุณก็จะเอามาไปใช้ตกปลาไม่ฉัน10ตัวแล้วฉันจะให้รางวัลเกี่ยวกับคุณ เอานี่เนาะ10ตัวเพื่อเอาไปใช้จับปลาถ้ามันหมดแล้วเราก็มาเอาที่กูเพิ่มได้จัดไปครับ มีหนอน10มีเบอร์รี่อีกหนึ่งเดี๋ยวกูคราฟที่อะไรไม่ได้เลยเหมือนกับว่าต้องหาแมวก่อนแมวมันไปไหนวะแล้วแมวมันอยู่ไหนอะในสวนเหรอคุณต้องใช้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตรงนี้ แมวอยู่ อ้วน คนรักแมว ฉันกำลังทำงานกับอะไรบางอย่าง ช่วยฉันทีหลัง อะไรเนี่ย กลับมาช่วยทีหลังได้ไหม นี่ นั่นไงแมว ไอ้เหี้ยติด <laughs> ใครวะ เกามา วันนี้อากาศดีนะว่าไหม มึงพูดแค่เนี้ย เอาล่ะ ไหนเราก็เจอแมวที่ไม่เหมือนแมวแล้ว เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม นี่ไง อุ้ย ไอ้แมวโปกเอ้ย มึงเดินหนีกูพ่อมึงเหรอ ไอเทมใหม่ แมว กินได้ไหมเนี่ย แมว แมว แมวตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงแมว ขอบคุณ นี่เอาไป มันคือพาย หลายวันผ่านมาในป่ามีมอนสเตอร์เข้าไปอยู่เต็มไปหมด ฉันก็เดินไปมาไม่ค่อยได้เลย ไปสำรวจที่ป่านะ แล้วก็ฆ่าพวกมอนสเตอร์ข้างในนั่นที ดาบของคุณจะช่วยมันเอาฆ่ามันได้ ป่าอยู่ตรงทางตะวันออกของหมู่บ้าน เอากุญแจนี้ไปเพื่อปลดล็อกรั้ว กุญแจสวมใส่ดาบจะถูกใช้งานอัตโนมัติ คุณไม่ต้องสวมใส่มัน กุญแจรั้ว โอ้ คราฟเชี่ยไม่ได้ เอาล่ะ ว้าว คลิปนี้ ว้าว เมื่อกี้โฆษณา เดี๋ยวนะ คลิปนี้ผมไม่เอายาวดีกว่า คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกก็ได้ฮะ ที่คุณภาพดีที่สุดในคลิปในช่องของผมละ ถ้าคุณเล่นแล้วคุณหาทางไปต่อไม่เจอ คุณสามารถใช้ระบบของไปได้ โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย นั่นมันตัวเชี่ยนี่นะ ฆ่ามันฮะ ฆ่ามัน กากมาก อุ๊ย เลือดลดน้อยด้วยนะ อุ๊ย ในเกมนี้ดีนะ อุ๊ย ลดน้อย แต่เขาบอกว่า เนี่ย แดกเบอร์รี่เหรอ รู้สึกว่าเบอร์รี่มันไม่ ตายซะพวกมอนสเตอร์นะ ตายซะพวกเปิ้ล พวกมอนสเตอร์หน้าปลวก อะไรนะ พวกมอนสเตอร์หน้าปลวกเอ้ย กากพวกมึงอะ กากว่ะ เป็นแค่มอนสเตอร์ อย่าซ่ากับพี่น้อง กดแล้วเนี่ย กูจะดูเวลา อ่านมา 5 แล้ว คราฟอะไรได้บ้าง คราฟเบ็ดตกปลา คุณอย่าอังขาดวัตถุดิบในการคราฟไอเทมนี้ เบ็ดตกปลาขาดเถาวัลย์กับกิ่งไม้งั้นเหรอ ไม่ยากไง แต่ก่อนอื่นขอหามอนสเตอร์นี่เนี่ย ว่ามันเหลือกี่ตัวที่ผมยังไม่ได้ฆ่า รู้ๆ คือน่าจะเยอะเลย พวกมอนสเตอร์หน้าปลวก พวกมึงอยู่ไหน เขาว่าซ่าไม่ใช่เหรอ เอาหาย อะไรเนี่ย เนี่ย คุณต้องใช้อะไรบางอย่าง มันเหมือนที่ผูกคอตายไงไม่รู้ โอเค ผู้บุกรุกป่าฆ่าไปแล้วแปดตัว แป๊บหนึ่งดูเบ็ดแป๊บ ว้าว รู้สึกว่าเบ็ดคราฟยากกว่าครั้งแล้วไง แต่ไม่เป็นไรฮะ โอเค แมปนี่น่าจะโคตรกว้าง น่าจะกว้างกว่าแมป น่าจะกว้างกว่าเกมที่แล้วด้วย เอาละฮะ คลิปนี้เราต้องทำเบ็ดตกปลาเพื่อตกปลาให้หน้าปลวกนั้นให้ได้ อ้าว นี่บ้านใครวะเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ คุณผู้หญิงฮะ นี่คือบ้านของคุณ คุณสามารถนอนบนเตียงของคุณได้ ในเวลากลางคืนมันจะทำบลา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  โอเค แล้วบ้านคุณผู้หญิงมันหายไปไหนวะ หลังนี้ แน่นอน 100% นั่นโคตรเก่ง คุณนั่นผู้ช่วยชีวิตฉันเลย คุณผู้ช่วยชีวิตฉันเลยที่นี่ ทีนี้ฉันก็สามารถเดินกลับเข้าไปในป่าได้อีกครั้งแล้ว ฉันเล่าให้เพื่อนของฉันว่าช่างก่อสร้างฟังว่าคุณสามารถช่วยเขาได้ เขาต้องการความช่วยเหลือ จัดไปฮะน้องๆ ไม่ ผมจะคราฟเบ็ด รู้แล้ว รู้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ว้าว ใครอะ ฉันก็อยากให้คุณผ่านนะ แต่ว่ารั้วมันพังอยู่ ช่วยสร้างใหม่ให้ฉันทีได้ไหม คุณต้องการใช้ไม้ 10 แท่ง เอาเถาวัลย์ห้าเส้นถึงสามารถหาเจอในป่า ก็ต้องใช้กาวในการสร้างรั้วใหม่ด้วย บลาบลาบลา พูดเยอะ โอเคฮะ แล้วนี่เราคราฟเบ็ดได้ยังวะ เบ็ดขาดอะไร อู้ เสียเวลา หล่อเท่มาก ไอ้อ้วน กูไม่ช่วยมึงหรอกเว้ย กูจะไปช่วย ผม นี่ คนที่หน้าตาเหมือนผม แค่มาใส่หมวกเท่านั้นเอง กูจะตกปลาเว้ย ได้แล้ว ยัง ฉันต้องการเปลี่ยนอาหารนั้นทำได้ด้วยการกดปุ่มค้าง เนี่ย โอเค เราต้องการปลาทั้งหมดประมาณ 10 ตัวสินะ 10 ตัว ก็ตกห้าครั้งก็ได้แล้วมั้ง หกแล้ว ได้หกแล้ว หกก็สองบวกสอง โอเค อีกสองครั้ง อีกครั้งเดียวก็ได้ 10 แล้วก็จะทำภารกิจสำเร็จ แล้วผมก็จะได้หยุดอ่านสักที ขอบคุณ ตามสัญญา นี่รางวัลของคุณ ตะเกียงมีประโยชน์มากสำหรับเอาไว้ส่องแสงในถ้ำมืด ปลา ตะเกียงทำอะไรได้ สามารถมองเห็น โอ้โห ในตอนนี้ 8 โมงในเกม เดี๋ยว ผมรู้สึกว่าไอ้ที่ที่ผมบอกว่ามัน ที่แขวนคออะ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ นี่ไง น่าจะใช้แขวนตะเกียงได้ <coughs> เศร้า เอาละครับ ในคลิปนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะผมก็ขี้เกียจอ่าน อัดยาวเหมือนกัน เจ็บคอและเจ็บลิ้นด้วย เอาละ บ๊ายบายครับ